ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ใบเตยอวดสเต็ปแดนซ์แม้ท้องเกือบ 6 เดือนก็ยังไหวอยู่ แม้ว่าจะกำลังตั้งครรภ์น้องในท้องอยู่ แต่แม่ใบเตยอาร์สยามก็อวดทั้งความแซ่บและสเต็ปเป๊ะๆให้ได้ดูกันบ่อยๆ ซึ่งตอนนี้สาวใบเตยก็ท้องได้ 23 สัปดาห์แล้ว เรียกว่าผ่านมาค่อนทางแล้วล่ะค่ะ โดยก่อนหน้านี้แม่ใบเตยก็ปล่อยทั้งภาพโชว์ท้องคลิปน่ารักให้เราได้ดูกัน มาคราวนี้แม่ใบเตยแซ่บมากอะไรมาก เพราะเป็นคลิปเต้นในแอป TikTok ที่บอกเลยว่าแม่ใบเตยเต้นไม่แคร์ท้องเลยทีเดียว คุณแม่แข็งแรงมาก ถ้าไม่เชื่อลองไปส่องคลิปสาวใบเตยกันได้เลยจ้า แต่บอกก่อนว่าคุณแม่แต่ละคนก็ปรับตัวกับน้องในท้องได้ไม่เหมือนกัน ดูท่าทางคุณแม่ใบเตยจะแข็งแรงมากถึงโยกได้มันขนาดนี้